ยังเนี่ย เอาผมแล้วอะ
มัสยิดหรือสุเหร่าเป็นศาสนสถานของชาวมุสลิม เพื่อแสดงความภักดีต่อพระเจ้า และปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนา รวมถึงการดำเนินชีวิตประจำวันตามแนวทางศาสนาอิสลาม มาจากภาษาอาหรับว่า ซยดะห์ แปลว่า ซูญูด หรือการกราบไหว้ ซึ่งชาวมุสลิมสามารถกราบไหว้พระผู้เป็นเจ้าหรืออัลเลาะห์ได้เพียงองค์เดียวเท่านั้น และการกราบไหว้นั้นเรียกว่าการนมาซหรือละหมาด หลักการของศาสนาอิสลามสนับสนุนให้คนมารวมกัน ปฏิบัติศาสนกิจร่วมกัน ทำความรู้จักกัน เพื่อให้เกิดการรักใคร่สามัคคี หรือความเป็นปึกแผ่นในสังคม ดังนั้นชาวมุสลิมสามารถใช้พื้นที่ส่วนใดก็ตามบนโลกทำละหมาดหรือซูญูดต่อพระผู้เป็นเจ้าได้ รวมถึงการสร้างอาคารเพื่อเป็นจุดที่จะซูญูดต่อพระองค์ร่วมกัน